ทุกท่านครับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาปะทุขึ้นมาอีกระลอกตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับมีนายหนึ่งที่สูญเสียขาไปหนึ่งข้างหลังจากนั้นเราก็จะเห็นพัฒนาการสำคัญตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงความตึงเครียดของทั้งสองประเทศครับรวมไปถึงการยื่น เรื่องไปสู่คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะเชื่อมโยงกับ ทุ่นระเบิดโดยตรงด้วยวันนี้ไขคำตอบไขข้อข้องใจต่างๆกับคุณพินสุดาชัยนามอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับเป็นโอกาสดีนะครับท่านอธิบดีที่ได้คุยกันวันนี้เพราะว่าเป็นวันที่สถานการณ์มันร้อนแรงอย่างมากเลยคำถามแรกเลยนะครับประเด็นที่หลายคนจับตามองก็คือทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาด้วยกันทั้งคู่ แล้วไทยก็มีการขยับตัวในเรื่องนี้ไปแล้วด้วยทีนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่มีการปะทะกันแบบนี้มันจะไปขัดขวางกระบวนการต่างๆที่เราได้ขยับตัวไปแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ ไทยอย่างที่ไทยกัมพูชาก็เป็นภาคีกับอนุสัญญาออตตาวานะคะแล้วก็ จากที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆเริ่มจากเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นกัมพูชาก็ถือว่าได้ละเมิดนะคะพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาในข้อที่หนึ่งนะคะซึ่งห้ามให้รัฐภาคีนะคะไม่ว่าจะในสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ยในการใช้นะคะผลิตนะคะแล้วก็รวมถึงเคลื่อนย้ายนะคะทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะคะไม่ว่าในสถานการณ์ใดนะคะโดยไทยก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์กันนะที่พิสูจน์ว่าทุ่นระเบิดที่พบเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่นะคะแล้วก็เป็นทุ่นระเบิดประเภท พี เอ็น เอ็น สอง นะคะซึ่งไม่ได้มีในคลังแสงคลังอาวุธของของไทยอะค่ะค่ะก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไทยก็จะมี โดยโดยที่ยื่นไปแล้วนะคะรอบหนึ่งเราก็สามารถที่จะยื่นต่อไปได้อะค่ะเพื่อแสดงข้อห่วงกังวลแล้วก็ส่งหลักฐานไปให้ที่ประธานอนุสัญญาออตตาวาค่ะเพื่อทราบต่อไปได้อีกเรื่อยๆค่ะถ้าจะมีการ ใช้ทุ่นระเบิดอย่างนี้อีกนะคะค่ะ
ผมเข้าใจว่าทางกระทรวงแถลงเมื่อวานนี้โดยโฆษกกระทรวงใช่ไหมครับก็
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ยืนยันชัดเจนว่ามีการพิสูจน์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พบว่าทุ่นระเบิดที่ไปเหยียบแล้วทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยไม่ได้อยู่ในคลังอาวุธของไทย
ใช่ค่ะ
ทีนี้กระบวนการขั้นต่อไปจะเป็นยังไงท่านอธิบดีช่วยอธิบายหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็คือภายหลังจากที่คือเราอะได้ยื่นได้ให้ทางเอกอัครราชทูตนะคะผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติของไทยณนครเจนีวานะคะไปยื่นหนังสือลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะในนามของรัฐบาลไทยนะคะถึงเอกอัครราชทูตนะคะผู้แทนถาวรสหประชาชาติญี่ปุ่นนะคะ ประจำการประชุมว่าด้วยการลดอาวุธนะคะในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แจ้งว่ากัมพูชาได้ละเมิดพันธกรณีตามของอนุสัญญารวมถึงละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยด้วยนะคะขณะเดียวกันเนี่ยในหนังสือนั้นไทยก็ย้ำในเจตนารมณ์และความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาในทวิภาคีนะคะพอหลังจากที่เราได้ยื่นให้กับประธานอนุสัญญาแล้วนะคะ ประธานอนุสัญญาก็จะใช้ก็จะเวียนหนังสือของไทยนะคะให้รัฐภาคีเนี่ยทราบนะคะว่าได้ว่าไทยได้ได้ยื่นหนังสือฉบับนี้นะคะแล้วก็จะมีความพยายามที่จะ โดย อาจจะหารือนะคะระหว่างสองฝ่ายเพื่อเพื่อให้ สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันนะคะ หาแนวทางแก้ไขปัญหากันนะคะซึ่งไทยก็มันก็ได้ดำเนินการตามกลไก ภายใต้อนุสัญญาออตตาวาไปแล้วโดยยื่นหนังสือไปถึงประธานอนุสัญญาแล้วนะคะต่อไปนี้เนี่ยถ้าถ้าถัดไปนะคะก็คือ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รุนแรงขึ้นเนี่ยค่ะไทยก็สามารถที่จะ ยื่นหนังสือขอรับคำชี้แจงนะคะโดยเราจะมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาตินะคะ เพื่อที่จะขอให้กัมพูชาเนี่ยชี้แจงให้ชี้แจงข้อมูลนะคะข้อเท็จจริงกับการกระทำของเขานะคะโดยกำหนดว่าตามอนุสัญญาเนี่ยกำหนดว่ากัมพูชาจะต้องให้ข้อมูลชี้แจงเนี่ยภายใน ยี่สิบแปด วัน นะคะโดยเลขาธิการสหประชาชาติจะเป็นคนที่จะประสานตรงตรงนี้ให้นะคะแต่ว่าพอสมมติถ้าเผื่อภายใน ยี่สิบแปด วันเรายังไม่ได้รับข้อมูลจากกัมพูชาหรือถ้ากัมพูชาส่งข้อมูลแต่เป็นข้อมูลที่เราเห็นว่ายังไม่เพียงพอนะคะสำสำหรับเราเนี่ยหรือว่าเรายังขาดยังไม่ได้รับความกระจ่างนะคะเราก็สามารถที่จะเสนอเรื่องผ่านเลขาธิการสหประชาชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะนำสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะไปเข้าสู่ที่ประชุมรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะจัดเป็นประจำทุกปลายปีนะคะโดยปีนี้เนี่ยจะจัดวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ที่นครเจนีวานะคะ ในการนี้เนี่ยก็ถ้าโดยถ้าพอนำสักเพื่อ เลขาธิการก็จะพิจารณาว่าจะนำเข้าสู่การประชุมรัฐภาคีหรือว่าการประชุมสมัยพิเศษก็ได้นะคะเพื่อจะให้รัฐสมาชิกพิจารณาว่าจะหารือใน วาระนี้หรือไม่ในเรื่องนี้หรือไม่ซึ่ง จะหารือหรือไม่เนี่ยก็ต้องมีการพิจารณาโดยรัฐภาคีโดยก็ต้องลงคะแนนเสียงหนึ่งในสามของสมาชิกรัฐภาคีว่าจะรับเรื่องนี้ในการประชุมหรือไม่
อืม ครับคือปัจจุบันมีรัฐภาคีประมาณ
นะคะ
หนึ่งร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะซึ่งตองกาก็เป็นประเทศสมาชิกล่าสุดนะคะที่ที่เข้าส่วนไทยเองเนี่ยก็ได้เข้าเป็นภาคีเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมคศหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะแล้วก็เป็นประเทศแรกในประเทศแรกในอาเซียนนะคะที่เข้าเป็นภาคีของอนุสัญญาออตตาวาค่ะ
อาครับ อืม ครับ อืม
พอหลังจากก็คือหลังจาก ก็ ก็จะต้องผ่านให้ได้รับการสนับสนุนหนึ่งในสามนะคะซึ่งก็จะให้เวลาสมาชิกพิจารณาภายในสิบสี่วันว่าอยากจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมของรัฐภาคีหรือไม่นะคะแต่ว่าในในระหว่างนี้ที่ให้สมาชิกอยู่ระหว่างการพิจารณาเนี่ยค่ะก็คือ รัฐใดรัฐหนึ่งหรือรัฐภาคีที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สามารถที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยหรือว่าผู้ประสานรอยร้าวนะคะระหว่าง สองประเทศได้หรือว่าช่วยช่วยช่วยไกล่เกลี่ยความหรือว่าอำนวยความสะดวกในในการพูดคุยนะคะ ถ้าดังนั้นเนี่ยนะคะพอสมมติถ้า รัฐภาคีรับที่จะพิจารณาว่าจะรับเรื่องนี้เนี่ยในหารือไปหารือในการประชุมรัฐภาคีนะคะก็จะต้องมีข้อตัดสินใจว่ารับแล้วแล้วจะดำเนินแนวทางแก้ไขยังไง โดยฉันทามตินะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้ฉันทามติเนี่ยก็ต้องมีการลงคะแนนเสียงเพื่อให้ได้เสียงข้างมากเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการนะคะ
อืม อืม
พอถ้าพิจารณาแล้วว่าแนวทางการดำเนินการยังไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะขอคำชี้แจงเพิ่มเติมได้นะคะ
อืม
ซึ่งก็หมายถึงว่าพอในชี้แจงเพิ่มเติมได้โดยรัฐประชุมรัฐภาคีเนี่ยก็อาจจะเสนอในการจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือ fact finding mission นะคะแล้วก็เพื่อที่จะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
อืม
ในในพื้นที่ของทั้งสองประเทศว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าจะจัดตั้งได้มันก็ต้องเป็นไปตามการโหวตเสียงข้างมากอยู่ดีของรัฐภาคีว่าจะเห็นชอบหรือไม่นะคะที่ที่จะทำตรงนี้เพื่อจะได้นำเสนอข้อเท็จจริงมานะคะแต่ว่าจากประสบการณ์ของการประชุมรัฐภาคีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่มีกรณีใด
อืม
นะคะที่ที่การประชุมเนี่ยรับนะคะ ข้อพิพาทระหว่างรัฐสมาชิกนะคะในในการจัดตั้ง fact finding mission นะคะก็ก็ก็ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ก็จะไม่มีตัวอย่างเทียบเคียงกับในอดีตถูกไหมครับอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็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 ยังไม่มีค่ะ
อืม ๆ
ค่ะ ดังนั้นก็จะเห็นว่ากระบวนการที่จะ เดินเรื่องนี้ก็มันมันมันก็จะยาวก็ค่อนข้างค่อนข้างใช้หลายๆขั้นตอนที่เกี่ยวที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านอธิบดีพอจะทราบไหมครับว่ากระบวนการทำงานของคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเขาเขาจะทำงานกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยวิธีการไหนเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ค่ะ คือทราบว่าจากตามที่กำหนดอนุสัญญาเนี่ยคณะทำงานคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยต้องประกอบด้วยสมาชิกเก้าประเทศนะคะแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่ารายละเอียดเนี่ยมันมันคืออะไรแล้วก็ก็ต้องมากำหนดอานัตแล้วก็ ที โอ อาร์ นะคะหรือว่าคือเรียกว่าอะไรคือ การกลไกหรือว่าภารกิจที่ที่ที่จะขั้นตอนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ขั้นตอนต่างๆครับ ทีนี้แสดงว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่ไทยแจ้งข้อกังวล
อ๋อไทยไทยยังไม่ได้ไปถึงจุด
อ่า
ไทยไทยยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะคะค่ะก็คือตอนนี้เรายื่นถึงประธานสมัประธานอนุสัญญาแล้วนะคะแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปก็คือ
อืม ครับ
เราก็จะพิจารณาที่จะยื่น มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาตินะคะภายใต้ กรอบอนุสัญญานี้นะคะเพื่อพิจารณา ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือนำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมรัฐภาคี
อืม
ปลายปีนี้ค่ะค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะคะค่ะแต่ว่าก็อยู่อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าสมมติเอาแค่ขั้นตอนการยื่นไปถึงประธานครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหมครับที่ไทยดำเนินการลักษณะนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ เออไทยอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นครั้งแรกค่ะเพราะว่าเมื่อปีสองห้าห้าหนึ่งค่ะที่เกิดกรณีที่มีทหารก็เหยียบทุ่นระเบิด
อืม ครับ
ที่สมัยตอนนั้นที่ ที่เราเกิดเหตุ ปราสาทพระวิหารใช่ไหมคะก็ปีสองห้าห้าหนึ่งนะคะตอนนั้น ก็เราก็พบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เหมือนกันนะคะในในในพื้นที่แล้วก็ทำให้ทหารก็ ที่ที่ได้ก็ก็ประสบเหตุกับทุ่นระเบิดเช่นกันเราก็มีหนังสือถึงประธานอนุสัญญา ในขณะนั้นด้วยก็คือผ่านช่องทางนี้ก็คือช่องทางคณะผู้แทนถาวรสหประชาชาติณนครเจนีวา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลการตรวจสอบสมมติตรวจสอบไปแล้วนะครับอันนี้มองข้ามช็อตไปถ้ามีผลการตรวจสอบออกมามันมีผลผูกพันทางกฎหมายให้ต้องปฏิบัติตามไหมครับ
ค่ะ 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 ก็ไม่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 มีค่ะไม่มีผลผูกพันตามตามกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามแต่ว่าจะเป็นการเหมือนกับให้เป็นการแบบตีแผ่ข้อเท็จจริงออกมาค่ะว่า
อืม อืม
รัฐภาคีนั้นเนี่ยมีพันธกรณีที่จะต้อง
อืม
ปฏิบัติตามอนุสัญญาแต่ก็มีถ้าเหตุเกิดที่เกิดก็แปลว่ามีรัฐภาคีที่ไม่ยอมปฏิบัติตามอนุสัญญาซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นการละเมิด กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็กฎบัตรสหประชาชาติด้วยนะคะรวมถึง
อืม
แถลงการเสียมเรียบอ่างคอนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะคะจัดการประชุมเกี่ยวกับ
อืม ครับ
เนี่ยเกี่ยวกับ กับทุ่นระเบิดนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ท่านอธิบดีครับในช่วงต้นสัปดาห์ก็มีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญที่เขาติดตามสถานการณ์บอกว่าจริงๆไทยขยับตัวช้าไปหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์เกิด
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
สิบหก กรกฎาคมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ในมุมมองของท่านอธิบดีมองว่าเราขยับตัวช้าไปไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าคือในกรณีของทุ่นระเบิดนี้นะคะโดยที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะก็ก็เข้าใจว่าทุกคนก็คาดหวังว่าความว่องไวความฉับไวเนี่ยก็มีความสำคัญแต่ในกรณีที่เราจะต้องทำหนังสือถึงประธานอนุสัญญาแล้วก็เป็นความน่าเชื่อถือของประเทศไทยด้วยที่เราจะ เหมือนกับไปขอร้องเรียนในการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่ะก็มีความจำเป็นที่จะต้อง รวบรวมข้อเท็จจริงนะคะจากจากจากหน่วยที่เกี่ยวข้องซึ่งดิฉันเห็นว่าความว่องไวนั้นเนี่ยก็ต้องควบคู่กันกับความรอบคอบด้วยนะคะก็ถือว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ล่าช้านะคะเพราะว่าเกิดเหตุเกิดวันที่สิบหกพอวันที่สิบแปดกรกฎาคมก็หน่วยงานในพื้นที่ก็คือแม่ทัพภาคสองและหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลนะคะข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการจัดประชุมระหว่างหน่วยงานแล้วก็ได้มีการแถลงเบื้องต้นนะคะแล้วก็ต่อมากระทรวงต่างประเทศเองก็ได้มีการออกแถลงการณ์นะคะของกระทรวงต่างประเทศประณามสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเราก็ได้ออกแถลงการฉบับหนึ่งนะคะตอนนั้นหลังจากนั้นก็ทางผู้ช่วยทูตทางกองทัพบกก็ได้จัด briefing ให้กับผู้ช่วยทูต ทหารประจำประเทศไทยนะคะและ เมื่อวานนี้เองก็กระทรวงต่างประเทศก็ร่วมกับกองทัพไทยก็ได้จัด briefing นะคะแล้วที่สำคัญคือเราก็ได้ส่งหนังสือถึงประธานอนุสัญญาออตตาวาและที่สำคัญก็คือทางกระทรวงก็ได้มีหนังสือประท้วงถึงสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยในเมื่อวานนี้ด้วยคือวันที่ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะแล้วเมื่อวานเราก็เลยดำเนินการสองช่องทางคือทวิภาคีหนังสือประท้วงถึงสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยและ ถึงประธานอนุสัญญาออตตาวาค่ะที่เจนีวา
อืม
ค่ะ
แต่ว่าฟังจากที่ท่านอธิบดีอธิบายกระบวนการมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับถูกไหมครับเพราะว่าจะมีการประชุมช่วงปลายปี
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแต่แต่อันนี้ก็คือแต่ถ้าจะมีประชุมนั้นต่อเมื่อเราจะต้องยื่นหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติอะค่ะเพื่อจะให้นำเรื่องนี้เข้าสู่
อ่าเดือนธันวาคมใช่ไหมครับ อืม ครับ
การประชุมของรัฐภาคีค่ะของอนุสัญญา
อืม ครับ
ค่ะที่เจนีวา
กลับมาที่สถานการณ์ล่าสุดนิดนึงครับท่านอธิบดีอ่าอาจจะอยู่นอกเหนือรายการคำถามแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะให้ความสนใจเพราะว่าอย่างกรณีที่รัฐบาลกัมพูชายื่นเรื่องไปที่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ยู เอ็น เอส ซี แล้ว
ค่ะค่ะ
กับกรณีที่เรากำลัง เดินตามกระบวนการของอนุสัญญาออตตาวามันสามารถทำควบคู่กันไปได้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะเราสามารถทำควบคู่กันไปได้เพราะว่าอนุสัญญาออตตาวาก็คือเกี่ยวกับทุ่นระเบิด
อืม
โดยเฉพาะนะคะขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะอานัตของเขาคือเขาจะพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวกับ ประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเสถียรภาพและความมั่นคงระระหว่างประเทศนะคะเราสามารถที่จะทำควบคู่กันไปได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีหนังสือถึง
อืม
ประธานของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเช่นกัน
อืม
ค่ะค่ะ
ก็เรียกว่าตอนนี้ไทยเองก็กำลังขยับตัวเหมือนกันควบคู่กับที่กัมพูชาเขาทำเราก็กำลังทำ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ควบคู่กันไปด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือมันเป็นกลไกที่เดินเหมือนควบคู่กันไปเนาะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเกิดซ้ำซ้ำๆกันคนก็เลยอาจจะเกิดความสับสน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว ในในมิติต่างๆใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือถ้าคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติก็คือเรื่องของคือมันเป็นอานัตของเขานะคะแล้วก็ส่วนของทุ่นระเบิดก็คือ
อืม
Ottawa Convention นะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็อยากจะกล่าวถึงในเมื่อเกิดเกิดเหตุการณ์นี้แล้ววันนี้แล้วก็ซึ่งมีการ
ครับ
ทางฝ่ายนู้นก็ได้มีการโจมตีโรงพยาบาลนะคะของไทยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นการผิดนะคะหลักกติกาสากลนะคะเรื่องของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะคะซึ่งพวกโรงเรียนและโรงพยาบาลต้องได้รับการคุ้มครอง
อืม
นะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการ ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเช่นกันนะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะเป็นอีกกลไกหนึ่งที่เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้เช่นกันต่อไปนะคะ
ครับ ครับ ถ้าถ้ากลไก
ค่ะ
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรอดูอีกใช่ไหมครับว่าทางที่ประชุมจะมีการเปิดประชุมฉุกเฉินเพื่อคุยกันเรื่องนี้หรือเป่ล่า
ใช ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็ต้องก็ต้องมีการ
อืม
ก็ต้องรอเช่นกันนะคะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะว่าเมื่อปีตั้งแต่สมัยกรณีปราสาทพระวิหารสองห้าห้าหนึ่งแล้วก็สองห้าห้าสี่กัมพูชาก็ได้นำเรื่อง
อืม ครับ
เรื่องสถานการณ์ข้อพิพาทชายแดนเนี้ย ไปสู่ ยู เอ็น เอส ซี นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขา ได้นำเข้าไปสู่เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ ปะทะกันในในในพื้นที่ชายแดนนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ยู เอ็น เอส ซี เขาก็มีเรื่องอีกมากมายที่มันเป็นความมั่นคงระหว่างประเทศนะคะที่มันอาจจะ ส่งผลกระทบในในในวงกว้างก็ก็เขาก็มันก็ก็เขาก็จะรับไว้พิจารณาแต่ว่าจะจัดหรือไม่ก็ก็ต้องดูกันต่อต่อไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ เข้าใจถึงกระบวนการต่อจากนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับทั้งหมดคือทันโลก Special นะครับวันนี้ขอบคุณคุณพินสุดาชัยนามอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ